สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม HILANDER ตัวท็อปนะคะ รุ่น ZP เกียร์ธรรมดานะคะ ว่ามีความพิเศษยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daylight นะคะ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกค่ะ จะเป็นตัวท็อปของตัว cab จากประตูเลยก็จะมีปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับ บังคับไฟฟ้าที่ฝั่งคนขับ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ พวงมาลัยมี cruise control ควบคุมความเร็ว ควบคุมหน้าจอ จอจะเป็น เก้า นิ้วนะคะ ในตัวท็อป เป็นเกียร์ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ภายในสวยงามมาก เป็น cab ที่ภายในสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็น หก สปีด เป็นเครื่อง พันเก้าร้อย นะคะ ประตู cab จะเป็น open นะคะ open cab ดูลายแม็กเลยค่ะอย่างหรูค่ะ ลายแม็กอย่างหรูเลย เป็น two-tone นะคะ ข้างหลังก็เป็นไฟ daylight นะคะ มีสัญลักษณ์ ZP สวยงาม มีกล้องมองหลัง กลางคืนสว่าง เป็นไฟแบบไบ แอล อี ดี นะคะ สวยงามมากค่ะ ในรุ่น cab HILANDER ตัวท็อปนะคะ ตัว ZP ก็จะเปิด ฝั่งนี้ได้เลย ฝั่งคนขับ ก็ฝั่งคนโดยสารก็สามารถเปิดประตูได้ ปลดล็อกได้นะคะ ตอนนี้มีแอร์แบ็กสองคู่หน้า แอร์แบ็กสองคู่หน้าให้ดูความกว้าง เบาะก็จะเป็นเบาะแบบคูแม็ก มีที่จับขึ้นนะคะ กระชับมือ ที่จับขึ้นกระชับมือ แอร์แบ็ก นี่เลย ไฟที่ชาร์จแบตก็เป็นร้อยอ่าร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ มีช่องอ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Airbag นะคะ แล้วก็กันลื่น เนี่ยค่ะ ระบบเกียร์ของ ISUZU จะเป็น หก สปีด เวลาถอยหลังก็จะยกแหวนหน่อยนึง ค่ะ ตอนนี้ ในรุ่น ZP ก็จะมีทั้ง รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นี่ค่ะ เพิ่มความสวยงามมาก สวยงามมาก แล้วก็หรูมาก